กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มแปรรูปและกลั่นน้ำหอมระเหยจากไม้กฤษณา เลขที่ สองสามแปด บ้านท่าช้าง หมู่ สี่ ตำบลหนองหมากฝ้าย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกสตรีในชุมชน อย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม กลุ่มได้ริเริ่มกิจการแปรรูปไม้กฤษณา ซึ่งเป็นทรัพยากรท้องถิ่นที่มีมูลค่าสูง มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ไม้หอมอโรมา และกฤษณาหอมระเหย โดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ประสานกับการเรียนรู้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการกลุ่ม กลุ่มแปรรูปและกลั่นน้ำหอมระเหยจากไม้กฤษณา มีสมาชิกทั้งหมด สาม คน ประกอบด้วยนางสาวบุญยดาถาวรยิ่ง ผู้แทนกลุ่มเสนอโครงการ นางโสภาอุ่มจิตผู้ร่วมโครงการ และนางสุดใจถาวรยิ่ง ผู้ร่วมโครงการ โดยมีเงินทุนของกลุ่มจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท มีการดำเนินการจัดตั้งระเบียบกติกาในการบริหารจัดการกลุ่ม หนึ่ง จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กันเสมอ สอง แต่ละคนจะถือว่าตนเองเป็นสมาชิกกลุ่ม สาม แต่ละคนในกลุ่มจะยอมรับกันเป็นสมาชิกกลุ่ม สี่ แต่ละคนมีบทบาทหน้าที่ชัดเจน ห้า สมาชิกมีความคิดว่ากลุ่มจะต้องให้ผลประโยชน์ต่อสมาชิก
ว่า อ่าไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอับทุกชนิด กลิ่นไม้กฤษณาสามารถเก็บได้ทั้งหมด
และหกสมาชิกจะแสวงหาเป้าหมายร่วมกันและมีการบริหารจัดการเอกสารหลักฐาน
เนี่ยถ้าสมมติว่ารถเราเหม็นอับหรือ แบบในบ้านอย่างเงี้ยเหม็นอับนู่นนี่นั่นอ่ะสามารถเอาไป
การบริหารเงินทุนของกลุ่มอย่างเป็นรูปธรรม กลุ่มแปรรูปและกลั่นน้ำหอมระเหยจากไม้กฤษณาเป็นชุมชนที่มีรากฐานมาจากกลุ่มผู้คนซึ่งอพยพมาจากจังหวัดปราจีนบุรี
กลางไม่ค่อยดำเท่าไหร่ หัวดำแล้วก็หนาถูกไหม กลางๆก็จะบาง ถามว่าทำไมเตยถึงแพง
ซึ่งเป็นพื้นที่บรรพบุรุษของชาวบ้านท่าช้าง ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร มีความรู้ภูมิปัญญาเกี่ยวกับป่าไม้ สมุนไพร และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า พื้นที่อำเภอวัฒนานคร มีการปลูกไม้กฤษณากันมากขึ้น แต่ไม้กฤษณามีจำนวนไม่เพียงพอต่อความต้องการ จึงยังต้องหาไม้จากจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด และนครนายก เนื่องจากไม้กฤษณาเป็นไม้เศรษฐกิจที่มีราคาสูง และสามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย ที่เป็นที่ต้องการในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง จีน และญี่ปุ่น จากพื้นฐานความรู้ดั้งเดิมด้านการใช้ไม้หอม ประกอบด้วยกับการได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ เช่นสำนักงานพัฒนาชุมชน สำนักงานเกษตร ทำให้ชาวบ้านหมู่ที่สี่ เริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มขึ้นมา เพื่อใช้ทรัพยากรในชุมชนอย่างคุ้มค่า และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับจากกองทุน โดยกลุ่มนำเงินไปลงทุนในการซื้อต้นไม้กฤษณาในแถบจังหวัดระยอง ตราด นครนายก จันทบุรี เครื่องเจียอเนกประสงค์ เครื่องกลั่น ถังหมัก และสิ่วแกะสลัก ซึ่งมีการวางแผนและดำเนินงานตามแผนการบริหารจัดการเงินทุน การตั้งงบประมาณ แหล่งทุน แผนการใช้จ่าย โดยการดำเนินงานตามแผนการบริหารจัดการเงินทุน มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย การประชุมวางแผนติดตามผล ประชุมสมาชิกกลุ่มรายเดือน รายไตรมาส เพื่อติดตามรายรับรายจ่าย ประเมินผลเทียบกับเป้าหมาย เช่นยอดขายหรือกำไรสุทธิ โดยผลกำไรที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการเพิ่มขึ้น ก่อนเข้าร่วมกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์จากไม้หอม ปีละ สองแสนห้าหมื่น บาท และหลังจากการเป็นสมาชิกกองทุน มีรายได้เพิ่มขึ้นมากถึง ปีละ หนึ่งล้านบาท เฉลี่ย แปดหมื่น บาทต่อเดือน ผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกลุ่มอาชีพ โดยครัวเรือนของสมาชิกผ่านเกณฑ์จปฐทุกตัวชี้วัด สมาชิกได้รับการเข้าถึงสวัสดิการของชุมชน และสวัสดิการของรัฐอย่างทั่วถึง มีการทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัวและชุมชน ครัวเรือนของสมาชิกมีการออมเงิน ซึ่งสมาชิกมีการออมเงินทั้งในรูปของการออมกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และการฝากธนาคาร ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มไม่มีส่วนผสมวัตถุดิบที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม มีการต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ได้แก่กฤษณาหอมระเหย อีกทั้งการพัฒนาความรู้ใหม่ๆให้แก่สมาชิกอย่างต่อเนื่อง และได้นำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มไปขึ้นทะเบียน โอท็อป ได้แก่ไม้หอมอโรมา และกฤษณาหอมระเหยผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาช่องทางการตลาด โดยมีแผนการพัฒนาช่องทางการตลาด และดำเนินการตามแผน วิเคราะห์ตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เช่นการทำคอนเทนต์โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก นางบุญยดาถาวรยิ่ง และมีบริการจำหน่ายณสถานที่ตั้งของกลุ่ม หรือช่องทางการตลาดภายนอก โดยนำสินค้าไปส่งให้กลุ่มเป้าหมายตามสถานที่ที่กลุ่มเป้าหมายเลือก ทั้งในจังหวัด นอกจังหวัด และมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อ เพื่อจำหน่ายให้กลุ่มชาวต่างชาติต่อไปผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาสมาชิกกลุ่มอาชีพ มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักสามห่วงสองเงื่อนไข ไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม ผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการหนี้กองทุนของกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยกลุ่มอาชีพไม่มีหนี้กองทุนที่เกินกำหนดชำระ ซึ่งชำระครบตามกำหนดผลการดำเนินงาน ด้านเทคนิควิธีการบริหารจัดการกลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนให้มีประสิทธิภาพ และประสบผลสำเร็จได้แก่ การจัดโครงสร้างกลุ่มอย่างชัดเจน การบริหารเงินทุนอย่างโปร่งใส ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิก พัฒนาศักยภาพและสร้างแรงจูงใจ มีแผนงานและเป้าหมายที่ชัดเจน และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ